ครับ ก็กลับมา part ที่สองนะครับ หลังจากที่เราจัดการอ่าตัว อะไรก็ไม่รู้จำชื่อไม่ได้แล้วขอโทษด้วยครับ ก็จัดการไปแล้ว เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับ ว่าจะไปจัดการตัวอะไรต่อนะครับ ไปเลยครับ เอ่ออ๋ออ่านว่า ไรแมนใช่ไหม <laughs> ไม่เก่งภาษาอังกฤษ อ่า เห็นเขาว่าบอสตัวนี้นะครับ โห เก่ง เก่งที่สุดในบรรดาบอสทุกตัวเลย เก่งมาก เดี๋ยวไปเล่นตอนสุดท้ายแล้วกัน อ่า ต่อไปเล่นตัวอะไรดี ตัวนี้ก็เก่งเหลือเกิน อ่าเล่นฟาโรห์แล้วกันนะครับ อ่า ฟาโรห์ก็ยากพอตัวนะครับ อ่า เพราะว่าบอสเวลามันโจมตีอ่ะจะกระโดดไปกระโดดมานะครับ อ่า ถ้าจะไม่ผิดรู้สึกตรงนี้จะมีถังอีด้วย เดี๋ยวลองดูซิ อย่าเลยขี้เกียจเสี่ยง เดี๋ยวตาย ตืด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  อืม เปิดเสียงเพลงดังไปหรือเปล่าวะ ตืดตืดตืด ตืด ตืดตืด อ๋อ ไอทางแยกเมื่อกี้ลืมอธิบายเลย ทางแยกเมื่อกี้นะครับ ถ้าเกิดเราลงไปข้างล่างก็ไปต่อเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดเราใช้หมาปิง เราก็จะเจอตัวนี้นะครับ หรือลัสคอยนะครับ พอดี อาคิระเรียกหมาปิง ไอเทมนี้จะเป็นอ่าบอลลูนนะครับ เออ ก่อนหน้านี้ยังไม่ได้อธิบายของไอเทมด่านน้ำเลย ไอเทมที่ได้ตอนครั้งแรกเป็นไอเทมตัวนี้นะครับ ซึ่งมันจะ กดขึ้นแล้วก็กดโจมตี มันก็จะดึงเราขึ้นไป ก็ยิงได้เหมือนกัน แต่หาไปอีกทางหนึ่งไม่ได้ นี่คือข้อเสียของมัน ส่วนอีกอันหนึ่ง ที่เพิ่งได้ล่าสุดเป็นบอลลูนนะ บอลลูน บอลลูน เอาไว้แบบขึ้นจุดทางที่ ยากยากลำบาก ก็เป็นเป็นไอเทมที่ อ่า สามารถจะใช้บ่อยมาก มากกว่าไอตัวเมื่อกี้ เฮ้ย ถ้ามีการตายเกิดขึ้นต้อง ขอโทษไว้ล่วงหน้านะ <laughs> เพราะว่าเราจะไม่ตัดต่อใดๆทั้งสิ้น ตายก็ตาย พลาดก็พลาด ช่างมัน จอยไม่ค่อยดีด้วย โทษจอยอีกนะ นะ คุณคุณไหมคำนี้ ชอบโทษจอย ก็ก็จริงนะครับ จอยที่อ่า Kira ใช้เล่นคือเป็นจอย Xbox นะครับไม่ยังไม่ค่อยถนัด ตึ๊บตึ๊บมาแล้วครับถึงบอสแล้ว โอ้ โอ้ อ่าโชคดีอ่าสี่ครั้ง อ่าถ้าบอสทำอย่างนี้เรื่อยๆนี่ง่ายเลยนะครับเนี่ย บั๊กไหมครับเนี่ย <laughs> เออ อ่ากระโดดละ อ่าโชคดีนะครับที่บอสตัวนี้ดัน อัดแต่ท่านั้น ก็เลยหลบง่ายๆเพราะบอสตัวเพราะบอสตัวนี้ถ้าเกิดไม่โจมตีแบบไปเกี้ย จะยากพอตัวเลยแบบกระโดดไปกระโดดมาแล้วปล่อยนะครับ รู้สึกจะเร็วเหลือเกินเดี๋ยวเรามาต่ออีกตัวเลยแล้วกันนะครับแถมพิเศษ เล่นสองตัวตัวต่อไปที่จะเล่นนะครับเออตัว นั่นสิเล่นอะไรดี เอาลิงแมนเล่นๆนะครับ ลิงแมนตัวนี้อ่ารู้สึกจะ มันจะไวมากการโจมตีต่อเนื่อง อุ้ย <laughs> มันเริ่มอย่างนี้เลยเหรอ เอ้ยโอ้โหเกือบไม่ถึง ตัวนี้อ่าด่านนี้ที่เกลียดที่สุดคือเกลียดเอตรงฮิปโปโปโปเตมัสนะ จุดอื่นก็ไม่ค่อยอุ้ยไม่ค่อยเกลียดเท่าไหร่เท่าไหร่โอ้ยแหลกแหลกแหลกอะ โอ้ อ้อ โอ้ โอ้ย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 พลาดหลายช็อตเลย อืมด่านก็ ทำออกมายากหรือว่าฝีมือตกก็ไม่รู้ มาแล้ว ฮิปโปน้อย ฮิปโปโปโปเตมัส โอ้โหโอ้โหมันยิงสองอันเลยฮะ โอ้ย วิธีเล่นตอนนี้ง่ายๆจากการพิไซที่มันปล่อยออกมาให้ให้ไวที่สุด ไม่งั้นมันจะยาก อ่าจับได้ว่าตรงนี้มีพลังนี่หว่าใช่ ตื้อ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  อ้าวเวรกรรม เออ คอม แอดมินช้าได้แหละ อืม เอ้ย เอ้ย อ้าวยิงไปซะละ โอ้โอ้โอ้ โอ้ใหญ่แล้วใหญ่แล้ว อืมตรงนี้จะมีทางแยกเหมือนกันนะครับก็ขึ้นไปก็ได้ข้างบนจะเป็นอ่า ไอจุดที่แจกไอเทม ส่วนชื่อตัวละครเหรอครับ ชื่อเอ็ดดี้ครับเอ็ดดี้ผีนั้นน่ารักเอ้ยไม่ใช่ครับ อ๋อคนละเอ็ดดี้เอาได้ทั้งอีนะครับ แต่ก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีอะ มั้ง มั้งนะ ว่าจะพยายามไม่ใช้ ถ้าไปเจอตัวจริงๆเนี่ยจุดตรงนี้ก็เป็นจุดยากเหมือนกันนะครับ เมื่อตอนเด็กๆอ่า Kira เคยตายจุดนี้บ่อยมากเลยเอ้ยเร็วๆมาสิ เพราะไม่รู้จะไปยังไง แต่ตอนโตทำไมไม่รู้ อยู่ดีก็เล่นง่ายขึ้นตอนเด็กนี่โหน้ำตาแทบจะไหลฮะขอแชร์ โอ้ยแลกกันแลกกัน มาแลกกัน อ่าถึงบอลแล้วบอลตอนนี้ ต้องลุยเต็มที่หน่อยเก่งเหมือนกันนะครับตัวนี้ไวไว จำวิธีการสู้ไม่ค่อยได้แล้วด้วย อุ้ย โอ้โหโหดโหดโหด อืมโหดโหดโหดโอ้ย มีปลาด้วย อุ้ยตายเลย โหดโหดมาก ตีไม่ทัน อ่าตายไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ บอกแล้วตายนี่พลาดจริงตายจริง มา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 ล็อกแกมือล็อกแกมือ เฮ้ย เฮ้ยโหเก่งมาก อ่าเริ่มจากจังหวะนั้นละเอ้ยเอ้ยเชอะ อืม เอาสิเอ้ยยากพอตรงกันนะตอนนี้ เอาเราตายไปทีนึงด้วย อ่าจบแล้วนะครับกับ part ที่สอง เออยากพอตัวเลยลิงแมน อ่า ก็ยังติดตามได้เรื่อยๆนะครับมีอีกหลาย part เพราะว่าเดี๋ยวจะเล่นถึงภาคที่หกเลย แต่ตอนนี้เด็กละเดี๋ยวขอตัวไปนอนก่อนนะครับสวัสดีครับทุกคน